มีคนอยากผูกมัดคุณด้วยหัวใจของเขา เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สิบเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟนะคะ มีความเข้มแข็ง อดทน มุ่งมั่นตั้งใจ เอาจริงเอาจัง เป็นคนที่มีแผนการ ทำอะไรคิดถึงผลในระยะยาวนะคะ เก็บเงินเก่ง เป็นคนไว้เนื้อไว้ตัว ไม่ค่อยแสดงท่าทางสักเท่าไหร่นะคะ รักครอบครัว ครอบครัวมีความสำคัญมากๆ อาจจะมีคนรัก มีคนที่อยู่ในใจ เป็นรักต่างวัย หรือว่าคนที่อยู่ในใจของคุณอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จัก เคยสนิทสนมเป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นคนที่รู้จักกันมาก่อน แล้วก็อาจจะมีการพัฒนามาเป็นคนรัก มาเป็นแฟนก็ได้นะคะ หรือว่าในความรักความสัมพันธ์ ไม่ชอบรักแบบปุบปับฉับพลัน แต่ชอบความรักแบบค่อยๆพัฒนา ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปนั่นเองนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าคนที่อยากผูกมัดคุณด้วยหัวใจของเขา เขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยากผูกมัดคุณหน่อยนะคะ แฮงแมน พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อัศวินถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน สีดา พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม หนึ่งเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน สองไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุไฟ มาครบทั้งสี่ธาตุเลยนะคะ น่าจะรู้จักกันแล้ว ความสัมพันธ์มีความคาราคาซังกันอยู่ นิ่งๆเงียบๆต่อกันอยู่นะคะ หกถ้วยของคุณบางทีอาจจะเป็นคนคุ้นเคย คนรักเก่าการรีเทิร์นก็ได้ คนที่อยู่ในใจของคุณก็ยังคงเป็นคนคนเดิม คนที่คุณยังคงเก็บตัวเก็บใจ เก็บหัวใจไว้ให้กับเขา พลังงานของเขามีความนิ่งนะคะ มีความเงียบ เก็บอาการ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน เป็นคนใจเย็น เป็นคนพูดน้อย อ่านใจค่อนข้างยาก คุณเป็นคนที่มีอะไรชอบพูด ชอบบอกนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอกกับคนทั่วไป คนที่ไม่รู้จักไม่คุ้นเคย คุณก็จะนิ่งๆ แต่หากว่าเป็นคนในครอบครัว คนที่คุณรัก คนที่คุณไว้ใจ เพื่อนสนิทของคุณ มีอะไรคุณจะพูดคุยบอกกล่าวตลอด แต่กับเขาเขาจะนิ่งๆเงียบๆไม่ว่ากับใคร จะไม่ค่อยพูดเก็บอาการ โดยเฉพาะอะไรที่เป็นความทุกข์ใจปัญหาอุปสรรคจะเก็บไว้นะคะ บุคลิกของเขาอาจจะมีความแตกต่างจากคุณ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ก็อาจจะมีความคาราคาซังกันอยู่ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าเลิกลาจากกัน ไม่ได้ถึงขั้นว่าคนเก่าก็ได้ แต่ว่าความสัมพันธ์ก้าวๆถอยๆ ช่วงนี้มีความเหินห่าง หรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเหมือนมีเส้นกั้นระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ความสัมพันธ์ไม่ได้ราบรื่น หรือว่าไม่ได้ถึงขั้นว่าไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นนะคะ มีปัญหามีประเด็น มีความไม่เข้าใจ มีการนิ่งเงียบ มีความแตกต่างบางสิ่งบางอย่าง มีความไม่เข้าใจในบางเรื่องราว แล้วก็รอคอยที่จะพูดจะคุย รอคอยโอกาสด้วยนะคะ รอคอยที่จะรีเทิร์นกลับคืนมาอีกครั้ง เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงอยากผูกมัดคุณอีกครั้งนะคะ คนที่มีปัญหามีประเด็นมีความคลาคาซังกันอยู่ ทำไมยังคงเป็นเขาที่อยากผูกมัดคุณด้วยหัวใจของเขา เพราะอะไรนะคะ ตัดสินใจแล้วแน่วแน่นะคะ ตั้งใจนะคะ เขาจะผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปด้วยกันกับคุณนะคะ ปรับความเข้าใจไปด้วยกันใหม่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน แม้ว่าจะมีความไม่เข้าใจกันยังไงก็ตามนะคะ เขาก็ยังคงเลือกที่จะไปกับคุณ คนที่เขาเลือก คนที่เขาอยากใช้ชีวิตด้วยก็ยังคงเป็นคุณนั่นเอง หันหน้ามาพูดมาคุยนะคะ เรียนรู้กันใหม่ ปรับใจกันใหม่ ให้เวลากันใหม่นะคะ ค่อยๆคืนดีกันนะคะ เป็นพลังงานของการค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่จะทำอย่างดีที่สุด รับฟังกันและกัน เห็นอกเห็นใจ เข้าใจกันและกัน แล้วก็มองในมุมมองของอีกคนหนึ่งว่ามีเหตุผลอะไร ความคิดเป็นยังไง ทำไมถึงพูดแบบนี้ หรือว่าตัดสินใจแบบนี้ จะไม่ใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่ว่าจะพยายามปรับใจแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ หนักแน่นมั่นคงจริงใจนะคะ รักเดียวใจเดียว มีเพียงแค่คุณเท่านั้น ไม่ว่าจะมีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจอะไรก็ตามนะคะ คนที่เขาจะไปด้วย คนที่เขาจะจับมือก้าวผ่านทุกๆสถานการณ์ไปด้วยกัน ก็ยังคงเป็นคุณนั่นเองนะคะ แม้ว่าจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน แต่ว่าความเป็นคุณ บุคลิกของคุณก็คือคนที่เขายังคงรู้สึกภูมิใจที่เขามีคุณอยู่ในชีวิต ทำงานเก่ง รักครอบครัว เป็นคนไม่โวยวาย เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจเขา เป็นคนรักเขาด้วยหัวใจที่แท้จริง หึงเขาหวงเขาเห็นคุณค่าในตัวเขา ไม่ว่าระหว่างคุณกับเขาจะมีปัญหามีประเด็นอะไรก็ตาม ถึงเวลาที่จะต้องเลือก ถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจ ยังไงเขาก็จะแก้ไขปัญหาไปด้วยกันกับคุณ เลือกคุณ อยู่ด้วยกันกับคุณ สู้ไปด้วยกันกับคุณ ใช้หัวใจในการนำทางเริ่มต้นใหม่ไปกับคุณนั่นเองนะคะ